สำหรับทิปแรกนะคะที่ตูนนำมาฝากกันใน Scoop AP สัปดาห์นี้ค่ะ ก็คือบริเวณของ Pantry นะคะ ถ้าเราต่อชั้นวางของค่ะให้สูงจากเคาน์เตอร์เดิมนะคะสัก 40 เซนติเมตรค่ะ แค่นี้นะคะก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่ใช้สอยบริเวณ Pantry แล้วค่ะ และสำหรับทิปต่อมานะคะก็คือการเจาะช่องหน้าต่างด้านข้างนะคะ ในบริเวณของห้องทำงานที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดค่ะเพื่อเป็นการเปิดมุมมองให้กว้างขึ้นนะคะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ แสงก็จะเข้ามาผ่านช่องนี้นะคะ เป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านได้อีกทางหนึ่งค่ะ และทิปสุดท้ายนะคะที่ตุนนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ก็คือการวางต้นไม้ประดับขนาดใหญ่นะคะ บริเวณโถงบันไดค่ะ เพื่อเพิ่มความสดชื่นนะคะ ให้กับชั้น 1 และชั้น 2 อย่างต่อเนื่องค่ะ อีกทั้งยังเป็นการบดบังห้องใต้บันไดได้อย่างดีทีเดียวค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับทิปดีๆนะคะ ในการตกแต่งบ้านที่ตูนได้นำมาฝากกันใน Scoop AP นะคะ สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามชมกันต่อค่ะ